ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่โรงแรมแล้วครับนี่ครับโรงแรม ตอนนี้ไปหากินข้าวกันครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ ในตัวเมือง อำเภอหล่มสักนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะ เราจะไปหากินข้าว จักเราสิได้หยังกินมื้อนี้ เอ้ย รอหน่อย
เขาสิไปไสกันนี่อ้าย
ฮะ
เขาสิไปไสกันนี่
หากินข้าวแล้วหิวข้าว นะครับโจ๊กจิ้มแจ่ว
แม่นครับผมเดี๋ยวถ้าติดตามในช่องเลยครับ
ตาโกโปรอยากมืดจักหน่อยเลยครับ ว้ายว้ายว้าย <laughs> ว้ายแห้งเลย
นี่ใช้ปวดดัง
ครับเด็กๆก็มาด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวล้างป่าช้าที่เพชรบูรณ์แล้วก็เพิ่งถึงนะคะตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวค่ะเราก็จะไปกินเจกันนะคะฟังไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องฟังเป็นอย่างมา
เอาไหม
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราก็มาล้างป่าช้าที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งถึงแล้วก็จะไปกินข้าวที่โรงเจนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปเมื่อกี้เห็นฝรั่งฝรั่งถามว่า where you are come from เราก็เลยตอบว่า Garrison แล้วเขาถามว่าคุณมาทำอะไรฉันเลยบอกว่า มาล้างป่าช้าเขาเลยถามอีกว่า อะไรคือล้างป่าช้า อ๋อ นายอีทก็เลยบอกว่า เดท ฉันก็ทำเลยจังสิเขาก็อ๋อ ไปทางนี้
ตำเสาไฟด้วยนะ <laughs> ฟังกว่านั้นไปจก เมื่อยบ่นอนมารถบ่
เมื่อยครับเมื่อยแฮงครับนอนมานำรถ
เอ๊ะ อันนี้เมื่อยก็มูนี่นอนตั้งแต่ขึ้นรถนี่
เมื่อยกว่าหมู่ครับ ตื่นแล้วก็กินครับ ตื่นแล้วก็กินครับ นมเบิดห้ากล่องครับ
เมื่อยอะไรอ่ะ
เมื่อยแอ้แล้ครับ
อันผู้ขับรถนี่บ่เมื่อยเลย
บ่ครับ ผู้ขับรถบ่เมื่อย
โอ้ อาจจะจัดหลายเอาปั๊มน้ำมันตัวนี้
โอ้โบราณยังว่างเหมือนกัน
โอ้
โบราณยังว่างเหมือนกันอะแย่
ไป
ไก่แท้วะ
ค่อยกลับมา
Where you are come from?
เดี๋ยวถามเจ๊แป้งก่อน อันนี้ก็นอนมาทาง
เอากัน
แทนที่นั่งข้างเฮาสิป้อน แนวอยู่แนวกินเฮา
ป้อนอยู่ภาษาว่ากินบ่เพิ่นว่าบ่กินน่ะ
แม่นอยู่บ่
แมน แมนจ้า
โกนพร้อมไหมนี่บ่แม่นหลับธรรมดา <laughs> นอนโกนพร้อม
บ่ได้โกนโกนบ่
เฮ้ยรถ
บ่ อย่ามาหาเว้าบ่เคย
หลีกรถก่อนเด้อหลีกรถก่อนเด้อ เอายาออกก่อนเลยครับ
โกนตัวเมื่อย
เมื่อยเป็นหยังคือเมื่อย
นั่งรถ
ย่างไปอีก
เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมื้อเนาะสิลุยงานครับผมมื้อนี้พักผ่อนเอาแฮงก่อน เพิ่งมาฮอดครับก็ หิวข้าวแหน่จักหน่อยอยู่ เจ๊ต้องกลับค่ายมื้อใด
ปลดแล้วครับปลดประจำการแล้วครับ
ปลดแล้ว
รถมากปวดฉี่
สมัครงานไว้10กว่าหม่องเขานัดสอบกับบ่ได้ไป
นี่ยังล่ะ
โอ้ย มันนี่อ่ะ
ผู้ใดเว้าเป็นกว่าหมู่อยู่นี่
ใช่ไหม ตอนนี้เราก็ยังกำลังจะถึงนะคะก็จะได้กินข้าวแล้ว
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับข้าวต้ม
กับข้าวต้มจืด
จืดๆโอ้ยกับส้มตำตำส้ม
ๆตามมีแต่อาหารเจเด้
อาหารเจกระช่างบ่เจดอกมื้อนี้นะกินหมูกระทะ
กินได้อยู่บ่
นี่ยังนายอีทบอกว่าเจกระช่างนายอีทสิพาไปกินหมูกระทะดู เกี่ยวดู
เขาเจ้าให้กินแต่เจเด้เข้าป่า
หูจักดู ปีนั้นเขาก็บ่แซ่บ
โอ้ยนี่ทานได้
นะครับ มอง ที่เราสิไปกันนี่แหละครับหม้องไฟมามาบนี่แหละ
ไฟมาม่าเป็นไฟ
แล้วก็ ย่างไกลเติบอยู่ดอก
อีหยังคือไฟมาม่า
ว้ายอีหยังนั่น
ว่าเพิ่นไฟแจกจริง
<laughs> ตกใจเสย
มันออกไม่ได้หรอก
ขี่รถผ่านมันใกล้ๆ
ทำประตู ใช่โย เอา
เดี๋ยว มื้ออื่นสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งครับ ว่าการทำงาน ของเรามาล้างป่าช้าเรามีวิธีการแบบใดนะครับเดี๋ยวสิถ่ายทอดให้เบิ่ง หลายคนอาจสิบ่เคยเห็นครับ
ใครอยู่
ตามมื้อนี้เราหาแนวกินก่อนหิวข้าวแรง
ใครอยู่ที่นี่มันไม่ดังแก๊สแก๊สแก๊ส
หุ่นดีนะคะ
ดีหม้องใดวะ
ใส่ไง ที่นอนก็คงจะไม่ใช่ผ้า น่าเกลียดหรอก
นอนมานำทางเป็นจั่งใดเมื่อยบ่
บ่ได้นอนเด้อบ่เคยนอนนักเที่ย
เป็นหยัง
ดากนี่
ผู้น้อยกว่าหมู่เขาบ่ให้เขาแหย่เขาบ่ให้นอน
แม่น
ซื้อยาดมมาทั้งนอก
เดี๋ยวยาดมเฮียจักไปไว้ไส
นี่แหละเนาะบอกคนมือเลย
ปวดฉี่ได้ตอนนี้
ฮะ อิหยังเกาะ
เอวท้อง
เจ็บท้อง
แม่น
Anniversary
กินหลายบ่
จ้ะ มื้อคืนนี่ล่ะมื้อคืนเฮ็ดเสร็จคัก
แม่นบ่นี่ขี่รถมามันไกลๆ คือว่าใกล้ๆ
โอ้
ไกลอยู่ดิ
โอ้นี่ร้านข้าวต้มตัวนี้ ไปครับสิย่างต่อไปเรื่อยๆ
ฮัลโหล
เอา ในอีกกับนาทงดิ โอ้ตามมื้อนี้อากาศก็ถือว่าดีอยู่ บ่ร้อนบ่หนาว
เหงื่อแตกแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะถึงแล้วนะคะอีก2ก้าวค่ะถึงเลย
เฮ้ยปีโป้สีม่วง
นี่ครับถึงแล้วครับศูนย์ ของอำเภอหล่มสักนะครับเป็น
อุ้ยอยากได้เนาะ
มักไง ครับล้างป่าช้าครั้งที่2นะครับของอำเภอหล่มสัก เขาก็สิไป เบิ่งข้างในกันครับ ว้ายๆๆรถดำเลย เดี๋ยวมื้อนี้จังสิพามาเลาะเบิ่งใหม่อีกเที่ยนึงครับโอ้จกจิ้มแจ่วนี่หาแต่ของดีอย่างเดียวเลย นี่ครับ บรรยากาศครับ ก็สิเป็น ของดี หลายๆอย่าง
กาฬสินธุ์ค่ะ
หายากเลยจ้ะ
ฮะ
สามชัยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะมันก็เป็น
ฮะ จะไปมั้ยเจ้า บ่
สกีซื่อ
ป้าไปกินข้าวหิวข้าว
จักเหลียวว่ามันอยากไปมั้ยเจ้า
อยากไปอยู่
ไปใช่
หิวข้าวแล้วป้ามา
เอาหิวก็ไปกินดิล่ะ
เอาเออเนาะโอ้ยสงสารแม่ม่านเด้
อ่ะมากินข้าวต้ม กินยังมื้อนี่
ข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้ม มันมีเป็นเมนูพร้อมเด้
บ่มีไผอยากกินโจ๊ก
ฮะ กินโจ๊ก โอ้ย เบิ่งเมนูครับเบิ่งเมนู นี่ครับเมนูเนี้ยนะ นี่ครับร้านเพิ่น ร้านเก๋จานใหญ่ครับผมก็บ่เคยมากินจักเที่ยดอกมันจะมีชูชี
ไม่มีเลยนอกจากนั้นเธอจะชอบไหมนะ
บ่ เราสั่งอาหารกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กินข้าวกัน สั่งข้าวเลยสั่ง
มีกล่องมีบ่ตรง
สาวแบ่งสาวเนาะ
คะน้าปลาเค็ม
ตอนนี้นะคะเราก็ได้รับประทานอาหารแล้วเราสั่งอาหารมาแล้วคุณเอิ้นชิมอาหารหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นเมนูข้าวต้มนะครับยำกุ้งแห้ง เป็นแบบนี้นะข้าวต้มนะ ก็สงสัยสิบ่แล้วสอนคือเก่าล่ะครับ
อืม
ฮ้อน
กินให้เบิ่งแหน่จ้าคำหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหอน
ต้ม
อืมอร่อย แซ่บบ่จ้า ซื้อหยังจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหอน
บ๊ายบาย หลวงพ่อลอยเป็นยังไงบ้างคะ
แซ่บแซ่บ
โอ้กินแบบจีน ปัดโธ ใส่ตะเกียบกินบ่ อ้ำอร่อย เอากินให้เบิ่งกันนะคำหนึ่ง
โอ้ยกินแล้วโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่ บักเฮิบหน่อยกินให้อิ่มด้วยค่ะ
อร่อย เอากินไปสิมาท่านมือ
อันนี้เป็นต้มยำปลาคังนะครับ สอบน้ำก่อน ปลาคัง
เปล่าค่ะเสียเวลาเด่นเท่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เศร้าปันไดอยู่
เช้าค่ะมื้อเช้านี่ก็ตี 5:30แล้วตื่น ก็สิซื้อค่ะ
เผ็ด
แซ่บบ่จ้า
แซ่บครับ ต้องอุ่นร้อนๆ ไปกินร้อน
เอากินให้เบิ่งแหน่จะคำหนึ่ง
มันร้อนอยู่
อ๋อ
ว่ามันเย็นก่อน
เนี่ยก่อน
เย็นก่อน
อีกจะคำอีก
ปลาคังนี่ทีเด็ดมันจะอยู่ที่หนังนะ เนี่ยเวลากินเนี่ยมันต้องมีเนื้อมีหนังแบบนี้นะ หนังมันสิ
นี่ครับ มันต้อง
ปุดๆ ครับ ปุดๆ มันๆ แต่มันฮ้อน หนังมันสิเด้ง ดึงๆ ในปาก โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้มาฮอดห้องแล้วเรียบร้อยครับผม ครับ ที่พักเฮา แล้วก็สิพักผ่อนเอาแฮงครับผม เดี๋ยวก็เตรียมลุยต่อมื้ออื่น พาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกจักหน่อยนะครับ ก็เป็นโรงแรมเล็กๆ นะครับ ในตัวอำเภอเมืองหล่มสักเนาะ แล้วก็เมื่อยแอแลครับ แล้วก็สิตัดคลิปตัดหยังไว้ครับ แล้วก็สินอนพักผ่อน เดี๋ยวมื้ออื่นก็ลุยงานแต่เช้าเนาะ แล้วผมยังสิถ่ายให้เบิ่งครับผม แล้วสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ